รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์รายการที่จะมาแบ่งปันพลังสร้างสรรค์และแรงบันดาลใจในเนื้อหาและแขกรับเชิญที่หลากหลายทางช่อง ห้า เอช ดี แห่งนี้ค่ะวันนี้มาแบ่งปันพลังและแรงบันดาลใจในบรรดาคนที่ชอบเรื่องของการทำผมคนที่อยากก้าวเข้าสู่วิชาชีพช่างตัดผมช่างทำผมอยู่ในอุตสาหกรรมการทำผมในประเทศไทยเติบโตแล้วก็ถือว่าเป็นอาชีพที่อยู่คู่คนไทยมาเป็นเวลานานในอาชีพนี้เขาก็มีการพัฒนาต่อยอดฝีมือเทคนิคและก็เรื่องของธุรกิจการบริการเปิดร้านทำผมกันอย่างไม่หวาดไม่ไหวเลยนะคะมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องรวมทั้งมีเวทีแข่งขันทั้งในระดับประเทศและต่างประเทศด้วยวันนี้เราได้รับเกียรติจากแชมป์ตัดผมในระดับเอเชียซึ่งไปคว้าแชมป์มาจากเวที Barber Expo Asia ประเทศมาเลเซียมาหมาดๆนะคะมาแบ่งปันเรื่องราวที่อยู่เบื้องหลังการเตรียมความพร้อมแล้วก็การคว้าแชมป์มาเป็นที่ภาคภูมิใจของคนไทยไปพบกับทั้งสามคนเลยค่ะและทั้งหมดก็คว้าแชมป์เป็นช่างผมประเทศไทยที่ไปประกาศศักดามาจากประเทศมาเลเซียกับถ้วยนี้เรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ต้องพาคุณผู้ชมมารู้จักที่มาที่ไปกันก่อนต๊อบก่อนเลยต๊อบเป็นคนที่ไหน
ผมเป็นคนจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
สุราษฎร์ธานีเลยไปยังไงมายังไงถึงมีแรงบันดาลใจมาเป็นช่างผม
ผมเป็นคนชอบตัดผมอยู่แล้วครับ ชอบสนุกนะครับ สนุกมากเลย แล้วก็ได้ไปมีโอกาสตัดเพื่อนๆในห้อง
ตัดเพื่อนๆในห้อง
ตัดเพื่อนๆในห้องกันครับ
เริ่มตัดผมตั้งแต่สมัยเรียนเลยเหรอ
ครับผมตั้งแต่อายุประมาณ สิบเจ็ด ปีครับ สิบเจ็ด <laughs> ผมเรียนโรงเรียนสุราษฎร์ธานีครับ
ต๊อบเรียนที่ไหนมัธยม เรียนที่สุราษฎร์ธานีโรงเรียนประจำจังหวัด
ครับโรงเรียนสุราษฎร์ ครับผม
แล้วก็มีหน้าที่ตัดผมให้เพื่อน
มีหน้าที่ตัดผมในห้องนะ <laughs> แล้วก็รอดอ
สุดยอดมากเรียนจบมัธยมแล้วทำอะไรต่อ
จบมัธยมผมหาตัวเองอยู่หนึ่งปีครับ
อืม
ขึ้นกรุงเทพมาอยู่กับพี่ชาย
อืม
ก็ตอนนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรเลย หนึ่งปีเพื่ออยู่กับตัวเองหาตัวเองว่าเราชอบอะไรจริงๆ
อืม
สุดท้ายก็ตัดสินใจไปเรียนตัดผมครับที่พัทยา
เรียนนานไหม
เรียนประมาณ หก เดือนได้ครับ แล้วก็ย้ายไปอยู่ร้านต่างๆครับ ภายในปีนั้นแหละครับ ร้านนู่นร้านนี่ไปเอาจุดเด่นของร้านแต่ละร้าน
ไปเรียนรู้วิชา
ไปเรียนรู้วิชา อย่างร้านนี้เก่งบริการ อย่างร้านนี้เก่งฝีมือ
อืม
ร้านนี้ช่วยบริหารได้
อืม
เราก็ไปเรียนรู้จากร้านต่างๆเลย
อืม
เก็บประสบการณ์ทั้งกรุงเทพทั้งพัทยาครับ แล้วก็พออายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ยี่สิบเอ็ด ผมก็ย้ายกลับมาสุราษฎร์มาเปิดร้านตัวเองครับ
ตัดสินใจกลับบ้านไป
ครับ
เปิดร้านทำผมของตัวเองที่ชื่อร้าน New World Club Barber Shop เนี่ยนะที่สุราษฎร์ธานี
ใช่ครับ
เป็นเจ้าของร้าน Barber ตั้งแต่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ยี่สิบเอ็ด ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ตอนนี้ ยี่สิบสี่ แล้วครับ
สามสี่ ปีที่ผ่านมาประสบการณ์เรียนรู้อะไรต่างๆนานาเยอะเลย มันเป็นอย่างที่คิดไหม
ครับ
ตั้งแต่เราตั้งเป้าว่าเอาล่ะฉันจะเป็นช่างผมเนี่ย พอเปิดร้านจริงมัน มันมีปัญหาอุปสรรคอะไรไหม
ก็เยอะอยู่เหมือนกันครับ เยอะอยู่เหมือนกัน
<laughs>
<chuckles>
เออ
เยอะอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
แต่ก็สนุกครับ ได้รู้จักกับคนมากขึ้น ได้รู้จักกับลูกค้า เราได้พูดคุยกับลูกค้า
ค่ะ
แลกเปลี่ยนประสบการณ์ ได้เรียนรู้จากเขาด้วย
ค่ะ
แล้วมันก็ทำให้เราได้มีประสบการณ์ สนุกไปกับลูกค้าทุกวัน ทุกวัน ทุกวันครับ มันสนุกมาก
สนุกมากยังมีพลังเห็นแววตายังมีความสุขอยู่กับการทำงานนี้นะคะ
สนุกมากๆครับ <chuckles> ครับ
เรื่องของการประกวดเนี่ยต๊อบผ่านมากี่เวทีละ
ผมผ่านมารายการแรกของผมเลยก็คือรายการ Jameson Barberian Connect by Barber Brain ครับ
อืม
ก็เฟ้นหาแชมป์เพื่อไปแข่งต่อที่รายการ Barber Expo ของประเทศมาเลเซียครับ
อ๋อค่ะ ก็คือเส้นทางของการ การเข้าสู่เวทีนี้เลย
ใช่ครับ
ค่ะ เป็นการแข่งครั้งแรกเลยด้วยไหม
เป็นการแข่งขันแรกด้วยเลยครับ
สุดยอดมากเลย คนรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้เนี่ยนะคะ ถ้าตั้งใจจะทำอะไรเนี่ย ไม่ ไม่ได้ใช้เวลานานเลย มาฟังเรื่องราวของน้องเปรมกันบ้างนะคะ น้องเปรมเป็นคนที่ไหน
เป็นคนอำนาจเจริญค่ะ
สาวอำนาจเจริญ อ่า แล้วมาเป็นช่างผมได้ยังไงคะ
จริงๆยังไม่ได้เป็นช่างค่ะ แต่ว่าอยู่ที่ร้านกับอา แล้วก็มีแบ่งเวลาไปเรียนตัดผม
อืม ที่บอกว่าไปเรียนโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครเนี่ยนะ
ใช่ค่ะเพราะที่ร้านส่วนมากจะซาลอนเยอะกว่า
อืม อืม
ก็เลยลองเปลี่ยนไปเรียนตัดผมชายดู
ค่ะ
ที่โรงเรียน
ค่ะ น้องเปรมอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ปีนี้ยี่สิบสองค่ะ
ยี่สิบสอง นี่วัยรุ่นพอๆกันเลยนะ วัยรุ่นสร้างตัว ทำไมถึงชอบ ทำไมถึงชอบทำผม ทำไมถึงชอบตัดผม
จริงๆในช่วงที่เอ่อเรียนมัธยมอ่ะปิดเทอมก็จะขึ้นมาหาอา
อืม
เรื่อยๆทุกปีทุกปีค่ะ
มารับจ็อบหาค่าขนมตอนปิดเทอมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ ค่ะ <laughs> แล้วก็หลังจากจบม
อ่ะ
หก เหมือนกันก็ไม่ได้เรียนต่อแล้วก็เลยมาอยู่ที่ร้านกับอาเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยู่ยาวเลย
ค่ะ ค่ะ
<laughs> และ
มัน มันสนุกยังไง มันมีความสุขยังไง
สนุกค่ะเพราะว่า ตอนที่ทำแล้วผลลัพธ์มันออกมาดีแล้วก็จะสนุกกับมัน
<laughs> แล้วถ้าไม่ดีล่ะ
ถ้าไม่ดีก็เครียดนิดนึงแต่ว่าก็เดี๋ยวแก้ปัญหาได้ค่ะไม่เป็นไร
ก็เรียนรู้ไป
สนุกชอบ เพราะเห็นตั้งแต่แบบว่าเด็กๆแล้วค่ะ
อืม แล้วก็เข้าสู่การประกวดเนี่ยมากี่เวทีแล้ว ก่อนหน้าจะถึงครั้งนี้
แข่ง ที่กรุงเทพครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็ได้ที่ว่าได้ชนะที่หนึ่งที่ค่อยไปแข่งมาเล
อืม
ก็แค่สองครั้ง
ค่ะ ค่ะ ยังผ่านเวทีการแข่งขันไม่มากเลย แต่ว่าที่คว้าแชมป์รอบนี้เนี่ย รับรองว่าเป็นประสบการณ์ที่จะไม่ลืมเลย และพี่หนิงเชื่อว่าก็จะพัฒนาต่ออย่างแน่นอนนะคะ มาดูโย อันนี้ไม่แน่ใจว่าก้าวเข้าสู่ความฝันเนี่ยใช้เวลายังไงบ้าง แล้วก็ต้องฝ่าฟันอะไรมาบ้างนะ โยอยู่ที่กำแพงเพชร
ใช่ค่ะ
ค่ะ ทราบว่าเป็นนักข่าว ในท้องถิ่นมาก่อน
ใช่ค่ะ
มันเป็นยังไงชีวิตเป็นยังไงถึงได้ มาอยู่เส้นทางนี้ได้
ก็ทำเอ่อ สายสื่อมวลชนใช่ไหมคะ
อืม
มาสิบกว่าปีค่ะ
สิบกว่าปีเป็นนักข่าว
ค่ะ เป็นนักข่าวค่ะสสถานีวิทยุแห่งประเทศไทยกำแพงเพชร
อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็ออกทำข่าวเอง เขียนข่าวเอง
ใช่ใช่
รายงานข่าวเองด้วยไหม
ใช่
รายงานข่าวเองด้วย
แล้วก็อยู่เคเบิลทีวีด้วยค่ะ เป็นผู้ประกาศ
แปลว่า เป็นผู้ประกาศเคเบิลทีวี
ค่ะ
แล้วก็วิทยุแห่งประเทศไทยที่กำแพงเพชรด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โห นี่เจอสื่อมวลชนมืออาชีพนะคุณผู้ชม แล้วไปเข้าสู่วงการผมได้ยังไงอะคะโย
คือ สถานีวิทยุใช่ไหมคะ ตั้งอยู่ตรงนี้แล้วก็สารพัดช่างตั้งอยู่ข้างๆ <laughs> คือเราก็ชื่นชอบในเรื่องของกับการตัดผม แล้วก็มีแบบจุดแบบจุดด้อยของเราอะที่แบบว่าไปตัดผมที่ไหนก็แบบบอกช่างเขาไม่เป็นค่ะ ว่าอยากได้แบบนี้
อืม อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยจะสื่อสารกับช่างแบบไม่ถูกอะก็เลยได้มาอีกแบบหนึ่ง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบคิดแบบอืมใกล้สารพัดช่าง ไปเรียนเลยดีกว่าตอนที่ทำงานวิทยุอะมันไม่มีเวลาที่จะไปเรียน
อืม
แล้วพอเราว่างพอเปลี่ยนเปลี่ยนสายงานปุ๊บช่วงตอนเย็นนะคะมันจะว่าง
อ
ก็เลยไปเรียนช่วงห้าโมงถึงสองทุ่มวิทยาสารพัดช่าง
ืม ค่ะ คือเล็งเอาไว้แล้วแต่ไม่มีเวลาไป
เล็งไว้แล้วค่ะ
จนกระทั่งพอมาทำงานโรงพยาบาลมันเลิกเป็นเวลาใช่ไหม
อยากเรียนไม่ได้เรียน ใช่ค่ะ
ตอนเย็นไปเรียนทำผม
ใช่ค่ะ
อืมเรียนนานไหม
สองเดือนครึ่งค่ะ
ค่ะ เป็นเลย
ก็ เป็นแค่แบบพอตัด
ทำอะไรได้บ้าง
พื้นฐานได้ ลองทรงอะไรอย่างเงี้ยได้แล้วเราก็
อืม
อ่ามีอาจารย์นะคะที่สอนเขาแบบดูแววละ อืมน่าจะได้นะ
อื
เขาก็เลยไปหาเสียงร้านให้ค่ะ
ม อืม
เราก็เปิดเลย
ค่ะ
โดยที่แบบ ไม่มีเวลาที่จะไปฝึกตามร้าน ต่างๆอะค่ะเราก็คือทำงานประจำไปด้วยควบคู่กับตัดผมไปด้วยเปิดร้านตอนเย็น
ค่ะ ค่ะ
ก็ฝึกจาก ลูกค้านี่แหละค่ะของเรา
ลูก <chuckles> ลูกค้านี่แหละเป็นหนูทดลอง
<laughs> ซึ่งส่วนใหญ่ ใช่
ฝึกมือเราตอนแรกๆอ่ะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นานไหม
ก็สามปีค่ะ
สามปี ค่ะ
แล้วก็มานั่งคำนวณ
อืม
งานประจำได้เงินเท่านี้
อืม
งานเสริมเราได้เงินมากกว่า
อืม
ก็เลยตัดสินใจออกมาทำเต็มตัวเลยดีกว่าค่ะ
อืม ในที่สุดก็เปิดร้าน โยอินดี้คัสเนี่ย ตอนแรกคือทำควบคู่กันไปเป็นจ็อบเนอะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็นงานอดิเรก ต่อมาก็เลยเป็นช่างผม แล้วก็มาดูแลร้านเต็มตัวเลยนะคะ แล้วเหมือนทั้งสองคนนี้ไหมคะ ก้าวเข้าสู่วงการประกวดเนี่ย เวทีนี้เวทีแรกของโยหรือเปล่า
เวทีที่ เวทีที่เก้าค่ะ
เวทีที่เก้า อะไรคือความประทับใจหรือว่าประสบการณ์เวทีใหญ่ที่สุดที่ผ่านมา
เวทีนี้แหละค่ะ
เวทีนี้คือใหญ่ที่สุด แล้วก่อนที่จะไปมาเลเซียเนี่ยมีเวทีอื่นไหม
ใช่ มีเวทีในประเทศค่ะ
อืม
เขาก็จะจัดแต่ละแต่ละกลุ่มของช่างอะค่ะ เขาก็จะมีจัดแต่ละแต่ละภาค
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ อีสานเราก็ไป เหนือเราก็ไป ใต้เราก็ไปค่ะ เรา
เดินสายล่ารางวัล มันได้ฝึกประสบการณ์ด้วยอะเนอะ
เรา ใช่เราไปเก็บประสบการณ์ เราได้ไปเจอเพื่อน เราได้ไปแบบมี connection กับกับเพื่อนๆ กับพี่ๆน้องๆชาว barber ค่ะ
อืม
อัปเดตทรงผม
ค่ะ
อะไรต่างๆเนี่ย
แล้วได้รางวัลไหมชนะเลิศ ถ้วยเต็มบ้านยัง
<laughs> แปดถ้วยค่ะ
แปดถ้วย กระทั่งเข้าสู่เวทีนี้ น้องๆ เป็นตัวแทนช่างผมของประเทศไทย ไปคว้าแชมป์ระดับนานาชาติ เรียกว่าเป็นระดับเอเชียเลยก็ว่าได้นะคะ สำหรับเวที Barber Expo Asia ประเทศมาเลเซีย ซึ่งก็ชนะเลิศกลับมาคว้าแชมป์คว้าถ้วยรางวัลกลับมาให้พวกเราภูมิใจไม่นานนี้เองนะคะ พักกันสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังเบื้องหลัง การเตรียมตัว การลงสู่สนาม ความตื่นเต้นท้าทายของการแข่งขันในเวทีนี้กันสักครู่กลับมาค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์นะคะ ยังคงอยู่กับแชมป์ผมระดับเอเชียที่ไปคว้ารางวัลมาจากเวที Barber Expo Asia ประเทศมาเลเซียนะคะ คุณต๊อบ คุณเปรม แล้วก็คุณโยค่ะ ก่อนที่จะไปที่มาเลเซีย เราเตรียมตัวกันยังไงบ้าง ต๊อบเล่าให้ฟังหน่อย
ผมเตรียมตัวด้วยการเก็บภาพ
อืม
ของช่างอ่าระดับโลกอะครับ
อืม
พยายามศึกษางานของเขา พยายามดูว่างานเขาทำยังไงทำยังไง แต่เราไม่เอามาหมดนะ เราแค่เอากลิ่น
อืมอืม
ของเขาเพื่อปรับมาเป็นตัวของตัวเราเอง เอากลิ่นมาใช้แค่นั้นเอง แล้วก็ดูไปครับ ดูทุกคนดูไปหมด ชอบอันไหนดูดูดูพยายามเก็บการบ้าน ใช่ใช่ใช่ครับ
นอกจากภาพ นอกจากรีเสิร์ชเรื่องพวกนี้แล้วเนี่ย ต้องฝึกมือด้วยไหม
อ่าฝึกมือก็เราฝึกมาส่วนหนึ่งด้วยครับ
อืมเพราะเราก็เราก็ทำงานจริงไปด้วยเราก็เราก็ให้บริการลูกค้าอยู่แล้วด้วยเพียงแต่ว่าพอการแข่งขันปุ๊บเนี่ย
ก็ฝึกด้วยเหมือนกัน ใช่เราก็ทำงานจริงไปด้วย ถูกต้องครับ
ทรงมันไม่ใช่ทรงธรรมดาที่เราทำให้ลูกค้าใช่ไหม
ถูกต้อง
มันต้องพิเศษกว่านั้น
ต้องพิเศษครับ
ดังนั้นก็อาจจะไม่มีแบบมาให้ฝึกบ่อยๆ อย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นั่นก็คือ รีเสิร์ช เอา
จินตนาการฝึกในหัวเองตัวเองเลย
สุดยอดนานไหมกว่าจะไปจริงๆ
ครับ มีเวลาตั้งแต่แข่งวันที่ยี่สิบสามของ Barber Blade นะครับไปแข่งอีกทีก็เดือนต่อไปวันที่สิบเจ็ดเลย
อืม
ไม่ได้ตั้งตัวด้วย
ไม่ได้ตั้งตัวด้วย ไปแบบ อ่ะ ลุยยังไงก็ไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
<laughs> เลย ยังไงก็ไปแล้ว
เปรมตื่นเต้นไหมตอนไป
ตอนไปตื่นเต้นค่ะ
อืมอืม
ตอนแรกคิดไม่ออกเลยว่าตัวเองต้องทำอะไรเพราะว่ายังเป็นเหมือนยัง
น้องใหม่ใช่ไหมอืม
<laughs> ตอนแรกเครียดอยู่อาทิตย์หนึ่งอะแต่ว่าพอ <laughs> พอเหมือนเหมือนเหมือนรู้ว่ามีทรงมีแบบอะไรที่เราต้องทำ
ค่ะ
ก็ไปฝึกที่โรงเรียนเลยค่ะ
ค่ะ
คุณครูก็ support เลยฝึกเธอต้องฝึกก็ฝึกเอ่อหัวที่ฝึกก็หัวแบบช่างแบบที่โรงเรียนมันมีหลาย shop ไม่ใช่ค่ะที่โรงเรียนมันมีหลาย
ค่ะ ช่างที่โรงเรียนอะ
shop ที่เรียนใช่ไหมคะแบบช่างยนต์ช่างไฟฟ้าอย่างเงี้ยก็แบบชวนเขามาตัด
ค่ะ โอ
ขอขอข้อยืมหัวซ้อม
แบบเราวิเศษ เอาคนเรียนช่างยนต์มาช่างไฟฟ้ามาทุกคนมา
ใช่ ใครแบบ
เท่เลย เพราะว่ามาฝึกเป็นแบบให้เราทำผม
เออ แล้วก็พี่ยามที่โรงเรียนก็ด้วย
พี่ยามด้วย โอ้โห ใครนี่ใครอยากทำผมนะ ไปอยู่โรงเรียนนี้นะคะ แล้วจะได้เป็นแบบ เอออย่างนี้ก็คือได้ฝึกมือ
ใช่ค่ะก็อย่างที่ว่าเหมือนเอ่อทรงมันก็ไม่ได้เหมือนแบบทรงทั่วไปที่เราใช้ก็มีหัวหุ่นที่เป็นตุ๊กตาก็คือตัดไว้แล้วก็ฝึกใดกับเขาตลอดอยู่กับหัวตุ๊กตาบ้าง
ใช่ อื
ถ้าเกิดว่ามีคนแบบขึ้นมาตัดผมที่เป็นหัวคนจริงๆก็ฝึกเท่าที่เราฝึกได้
ม ฝึกเท่าที่เราฝึกได้ฝึกเท่าที่เขาจะยอม
ใช่ค่ะ
เพราะว่าผม
ใช่ฝึกให้คนจะยอม
ต้องกลับบ้านและใช้ชีวิตประจำวันได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
เออ นี่ก็คือวิธีการฝึกของของน้องเปรม
ใช่
ค่ะ แล้วพอตอนที่ไปเนี่ยที่เขาบอกว่าเป็นการแข่งขันตัดผมทรงนั้นทรงนี้ทรงนั้นทรงนี้เนี่ยในเวทีเขามีระบุอยู่แล้วใช่ไหม เขามีกำหนดอยู่แล้วใช่ไหมคะ เอ่อ Creative Cut นี่คือทรงยังไง
เป็นทรงที่เราจินตนาการอะไรก็ได้
อื
เราสามารถใส่อะไรไปก็ได้เป็นทรงที่ไม่มีที่เรา
ม ไม่มีรูปแบบตายตัว
ไม่มีรูปแบบไม่รูปแบบอิสระ
อืม
ใช่ครับ
เข้าทางต๊อปเลย
ใช่ครับก็ก่อนแข่งของรายการ Barber Brain ผมก็ได้รับการไปแข่งรายการ Four Hawk Creative มาอยู่แล้วก็เป็นทรงอิสระอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วผมมานี่ก็ได้ทรงอิสระต่อเลยครับ
เข้าทาง
เข้าทางพอดี
ค่ะ เพราะวันวันหนึ่งต๊อปเขาไม่ทำอะไรคุณผู้ชม เขาก็จะนั่งจินตนาการผมนั้นนี้ อ่ะเข้าทางท็อปเลย แล้วแล้วทรงเอ่อ Creative Mullet นี่คือยังไงอ่ะน้องเปรม
ก็เป็นทรง mullet เหมือนกันค่ะแต่ไว้หางยาว
อืม
ข้างหลังคล้ายๆลากไซเหมือนแต่ก่อน
อ่า
ใช่ค่ะแต่ว่าเออมันจะเป็นการเซตข้างบนที่แบบครีเอทีฟหน่อยเซต
อืมอืม
อย่างที่เราแบบต้องการเท่ๆไปเลยฟุ้งๆ
อืมอ๋อค่ะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเราก็ฝึกอย่างนั้นไป
ใช่ค่ะ
เวลาก่อนจะไปเนี่ยโค้ชแล้วก็ทางสถาบันที่ส่งเราไปเนี่ยต้องต้องต้องระบุให้เราอยู่แล้วใช่ไหมว่าเราเราฝึกแนวนี้แนวนี้นะ เราไปประเภทนี้ประเภทนี้นะ ก็คือเตรียมตัววางแผนกันไปอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
อ่าค่ะ โยล่ะคะ ของโยเนี่ยเป็นเอ่อ graduation taper นี่คือยังไง แล้วมา tag team กับท็อปด้วย อันนี้โจทย์เป็นยังไงคะ
คือมันเป็นการ triple fade จะเป็นการ fade สามด้านค่ะ จะมีด้านนี้ด้านนี้แล้วก็ข้างหลังค่ะค่ะ
อืม
แล้วก็รายการเนี้ยจะต้องแบ่งกันตัดคนละครึ่งค่ะ
อืม
แล้วให้ออกมาเหมือนกัน ทั้งสองฝั่ง
คือซีกซ้ายซีกขวาของแบบต้องเป๊ะเท่ากัน
ใช่ค่ะ
แล้วโยกับต๊อบก็ต้องซ้อมก่อนจะไปซ้อมกันเยอะขนาดไหน
ครั้งเดียว
ซ้อมกันคนละจังหวัดค่ะ น้องอยู่ใต้ค่ะ
สุราษฎร์กับกำแพงเพชร
เหนือค่ะ <laughs> แล้วก็มาเจอกันก่อนแข่งหนึ่งวันค่ะ
โอ้
มาคุย step กันค่ะ
ค่ะ แต่จริงๆอะพื้นฐานอะนัดกันได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คือพื้นฐานเหมือนกันเพียงแต่ว่าจะ step ไหนไปไหนจะอะไรยังไงจะสั้นจะยาวตรงนั้นจะมี
ระยะใช่ครับระยะจะยาว
เทคนิคพิเศษยังไง ซึ่งกรรมตอนที่เราตัดเนี่ยกรรมการก็มาดูใกล้ๆเลยไหม
ใช่ค่ะ
ฮะ
ใช่ครับ
ฮะ
คือการคือการตัดเนี่ยมัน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 มีความมันและตื่นเต้นตรงที่ว่าข้างละสิบห้านาทีค่ะ
น่าตื่นเต้น อืม ข้างละสิบห้านาที
ใช่ แล้วก็รวมข้างบนอีกในการเซตอีกห้านาที
แล้วใครเป็นคนเซต โยเป็นคนเซต ต๊อบตัดก่อน
ครับ
ใช่ค่ะตอบคุณค่ะ
ต๊อบตัดก่อนสิบห้านาที โยไปต่ออีกสิบห้านาทีต้องให้เหมือนเป๊ะกันสองข้าง
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
<laughs> แล้วก็เซตให้เสร็จ
ใช่ สร้างความ balance อีก
โอ้ย ประเภทนี้น่าจะตื่นเต้นมากกว่าอันอื่นสุดเลยเนอะ
ใช่ค่ะ ตื่นเต้นมาก
แล้วประเภทอื่นเขาเขาเขาเป๊ะไหมเราดูคู่ต่อสู้เราเราเห็นฝีมือคนอื่นเขาเป็นยังไง
เป๊ะค่ะ แล้วทีเนี้ยการแข่งรายการนี้ใช่ไหมคะ เสร็จปุ๊บคะแนนเท่ากันนะคะ
กับ
มาเลเซียเจ้าภาพค่ะ
เจ้าภาพ
มาเลเซียเจ้าภาพด้วย เอาละสิ ไทยกับมาเลเซีย อ่า แล้วเกรงไหม เกรงไหมคะแนน
เกรงไหม
คู่คะแนนเท่ากันกับเจ้าภาพ
เกรงมากค่ะ
ท็อป
หนึ่งเก่งสุดๆเลยค่ะ
<laughs> เป็นยังไงบ้าง
ก็ ผมได้รับเลือกเพื่อขึ้นไปอ่าต่อเวลากันสองนาทีครับกับเจ้าภาพมาเลเซีย
โอ้
แล้วก็พยายามดูว่าควรจะทำอะไรดีก็ได้ยินเสียงพี่พี่โอกระซิบมาบอกแกะลาย
ใ
แกะลายแล้วก็ตอนนั้นเวลาจับไปแล้วเหลือหนึ่งนาทีสามสิบแล้ว ผมก็ลืมอยู่ข้างล่างเวทีก็
เดี๋ยวนะ แบบ แบบคือแบบเดิมใช่ไหม คือ
ใช่ครับหัว
ใช่ค่ะ
หัวเดิมใช่ไหมหัวเดิมที่เราทำเสร็จแล้วเซตเสร็จแล้วเนี่ยนะ
เดิมหัวเดิมที่ตัด ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าพอต้องดีลต่อเวลากันกับเจ้าภาพมาเลเซียต้องขึ้นไปอีก
ใช่ครับ สองนาทีครับทำหัวเดิมครีเอทีฟใหม่ให้เพิ่มมาอีกสองนาทีใครสวยกว่า
สองนาที
อ่า
เฮ้ยเจ๋งอะต๊อบ แล้วยังไง
แล้วก็หันไปก็ ตัว timer อยู่ข้างล่างเวทีก็พี่โยส่งมาให้จับปุ๊บหนึ่งนาทีสามสิบวิวาดลาย จบ ครับจบเสร็จปุ๊บ ก็ ขอต่อเวลาอีกสิบห้านาทีเพื่อจะไปประกาศรางวัล
อืม
ครับ
แล้วตอน ตอนที่เราวาดลายเป็น เป็นแบบ ไม้ตาย มาเลเซียเขามีไม้ตายอะไร
มาเลเซียก็วาดลายเหมือนกันครับ
อันนั้น
<laughs>
โอ้ย โอ้ยมันมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
การแข่งขันอันนี้มันมากเลยพอเราได้แชมป์ประเภทนี้นี่เป็นยังไงบ้างต๊อบ
ผลครับ พอดีใจครับดีใจมากๆสิ่งผลลัพธ์ที่เราทำมาตลอดตั้งแต่อายุสิบเจ็ดจนมาถึงยี่สิบสี่ผลลัพธ์มันออกมาแล้ว
ค่ะ
นี่คือผลลัพธ์แล้วใช่
ค่ะ
ทำให้ช่างทั่วประเทศมีแรงบันดาลใจมากขึ้นด้วย
ค่ะ
ครับแชร์ไฟให้ช่างทั่วประเทศได้รันกันต่อไปว่าประเทศไทยเรานะ
ค่ะ
ช่างไทยเราเก่งนะ
โย นาทีที่เขาประกาศผลเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ มืดไปหมดเลยค่ะ เพราะว่าน้องต๊อบชูธงชาติค่ะ ตาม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 
เดี๋ยว อ๋อ นี่คือนาที นี่คือนาทีนั้นเลย
นาทีที่แบบว่า ดีใจค่ะ แบบ อึ้งงง ได้แล้วนะ
อืม
ได้ระดับอาเซียนด้วย
ค่ะ ค่ะ สุดยอดมาก เปรมล่ะคะ นาทีนั้นเปรมอยู่ตรงไหน
หนูก็อยู่ตรงปลายปลายธง
อยู่ปลายธง ถ้าธง ธงบังหน้าหรือไม่รู้ล่ะ เราตื่นเต้นกันอยู่ แล้วก็แย่กันอยู่ใช่ไหม
ใช่ แต่ก็จริงๆก็ตื่นเต้นไม่คิดว่าตัวเองก็ไปอยู่ตรงนั้นแล้วจะสามารถแบบทำได้ดีขนาดนั้นเหมือนกัน
อื ม โยเป็นตัวแทนอีกคนนึงซะว่าถ้วยเนี้ยมันสำคัญกับพวกเรายังไงในวิชาชีพช่างทำผมในประเทศไทย
ถ้วยนี้นะคะ ก็อยากให้ช่างผมนะคะ ชาว barber ทุกคน รวมไปถึงซาลอนบิวตี้ด้วยนะคะว่า อย่าหยุด ความพยายามนะคะ เพราะว่า ความพยายามมันมันมัน มันมาสู่ความสำเร็จในในถ้วยนี้ แล้วก็ให้มันฝึกฝน ในการ ทำงานของเรานะคะ อย่าหยุดที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆด้วยนะคะ ฝากให้กับพี่น้องชาวช่างผมทั่วประเทศนะคะ รางวัลนี้ไม่ใช่ ทีมคนเดียว รางวัลนี้เป็นของทุกคนค่ะ
สุดยอดมากค่ะโย พักกันสักครู่นะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาทิ้งท้ายด้วยข้อคิดและแรงบันดาลใจจากน้องๆทั้งสามคนค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ค่ะ มาถึงช่วงนี้พี่หนิงถามหน่อยแต่ละคน พอเราคือเราก็ฝึกฝนมาระดับหนึ่ง หาประสบการณ์ในประเทศระดับหนึ่งใช่ไหม พอไปเจอคนที่เขามาแข่งกันในระดับนานาชาติเนี่ย เราได้เรียนรู้อะไรบ้าง เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย ฝีมือคนไทยเราเนี่ย ก็ไปถึงเนี่ยยืดได้สู้เขาได้ หรือว่าไปเจออะไรที่เป็นกลเม็ดเด็ดพรายที่เราไปเรียนรู้บ้าง ต๊อบ
ก็ช่างแต่ละคนที่ตอนไปเก็บตัวนะผมดูอายุก็เยอะนะเป็นช่าง
อืม อืม
senior มี tattoo กัน full หมดแล้วอะแล้วเรามองที่ทีมเราเราเด็กเลยนะ
เออใสๆไปเลยใช่ไหมใสๆ
ทีมเราเป็นเป็นเด็กเลยอะ
เลยใช่ไหม
<laughs> ก็ดูงานของทางมาเลก็สุดยอดมากเลยครับ ทางมาเลเขาจะมีอ่าช่างระดับโลกอะครับ มาติวในประเทศตัวเองตลอดเลย
เหรอ
ใช่ครับ เสียดาย
อืม
ประเทศไทยคนเก่งเยอะมาก
อืม
เออแต่ประเทศไทยฝึกกันด้วยตัวเองเลย ก็
อืม
มาเลเขาจะมีความอินเตอร์
ยังไม่มีระบบการโคชชิ่งที่เป็นสากล
ใช่ครับ ที่เป็นสากลถูกต้องครับ
อืม ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามีระบบแบบนี้ ก็จะยิ่ง
ไปได้ไกลกว่านี้อีก
ไปได้ไกลเพราะว่าทักษะส่วนตัวคนไทยเราเนี่ยไม่แพ้เขาใช่ไหม
ครับ ไม่ไม่ธรรมดาอยู่แล้วครับ คนไทยเรา
แล้วต๊อบบอกว่าต๊อบเด็กๆไปเนี่ย แล้วแบบช่างซีเนียร์ที่มาเลเขาเวลาเขามองเราเขายังไง
เขาก็ไม่ได้ค่อยมองเราหรอก
เอาเหรอ
<laughs> เขาคงจะมองกับประเทศอื่นแหละเออที่มันดูลุกดูโอ้ย
เอาเหรอ
คนนี้มีประสบการณ์อ่ะ
เหรอเหรอ
มีน่าจะน่าจะน่ากลัว
ดูเรานี่เด็กๆเลย นอกสายตาเลยอ๋อจริงเหรอ
เขาน่าจะไม่ได้สนใจหรอก <laughs> ใช่
หารู้ไหมเด็กๆคว้าแชมป์เฉย เปรมล่ะคะ ได้เรียนรู้อะไรบ้าง
ได้เห็นการเอ่อแบบวางตัวของช่างด้วย
ยังไง
ก็พี่เขาแบบว่ามีมาดดีซึ่งหนูก็แบบว่าโอ้ถ้าเกิดว่าแบบเหมือนมาดเราได้อย่างเงี้ยเรามันมันเป็นที่แบบว่าถ้าเกิดว่าลูกค้ามองก็แบบโอ้ช่างคนนี้น่าจะตัดผมได้เก่งได้ดีอะไรแบบ
ความน่าเชื่อถือ
ใช่ใช่ความน่าเชื่อถือแบบมาดของบุคลิกของช่างอะไรเงี้ยถ้าหนูก็ยังไม่ได้กล้าไปแบบว่าฉันทำเก่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็ยังแบบพี่นอบพี่เทากุ้งงิงกุ้งกิ้ง
ใช่แอบมอง <laughs> แอบมองพี่แบบว่า
เออ
ใช่
ก็ได้เรียนรู้จากบรรดาช่างใหญ่ทั้งหลาย
ใช่ค่ะ
เรื่องการพัฒนาบุคลิกภาพ การวางตัว
ใช่ใช่ค่ะ
ท่าทีการพูดจาการเอ่อมีปฏิสัมพันธ์ ซึ่งทำให้น่าเชื่อถือ อันนี้ที่เราได้เรียนรู้
ประมาณนั้น
โยล่ะคะ เรียนรู้อะไรจากเวทีสากล
แน่นอนค่ะ ได้เรียนรู้ วิธีการตัดผมใหม่ๆด้วย เพราะว่าในแต่ละบูธอะค่ะ แล้วก็รวมถึงบนเวทีที่มีช่างจากหลายๆประเทศอะค่ะ มีมาตัดโชว์ ตัดตามบูธแต่ละบูธ
อืม
ที่เขามาจัดตั้งโชว์อะค่ะ เราก็ได้เก็บความรู้จากตรงนั้นค่ะ แล้วก็ในการสไตล์การเซ็ตผม เราชื่นชอบการเซ็ตผมอยู่แล้ว ที่นั่นศูนย์รวมแหล่งเลยค่ะ
อืม
คือแต่ละคนแบบเฟี้ยวฟ้าวมากค่ะ
ค่ะ
แบบเห็นแล้วแบบอื้อหือมีการเซตผมแบบที่เราแบบไม่เคยเห็นอะไรเงี้ยค่ะ
มหัศจรรย์พันลึก
ค่ะ
ต่างๆนานา เราก็เลยเก็บมาหมดเลย
ใช่เราก็ เก็บมาค่ะ
อืม อืม นี่คือสิ่งที่ทั้งสามคนได้เรียนรู้ ต่อไปเราจะก้าวต่อไปยังไงคะโย พอกลับมาเนี่ยพลังใจเต็มเปี่ยมเลยมีเครดิตด้วยเป็นระดับแชมป์มาแบบนี้เนี่ย เราจะพัฒนาตัวเองต่อไปยังไง แล้วก็อยากจะบอกคนรุ่นหลังยังไง
ก็อ่าอยากที่จะถ่ายทอดประสบการณ์ แล้วก็อยากจะถ่ายทอดแบบวิชาที่เรามีอยู่อะค่ะ ให้กับช่างแล้วก็น้องๆที่สนใจ
อืม
ค่ะ เข้ามาติดต่อได้เลย แล้วก็จะถ่ายทอดตรงนี้ให้ ให้น้องๆได้ได้ได้เรียนรู้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าโยก็คือร้านหลักๆก็คืออยู่ที่กำแพงเพชร
ใช่ค่ะ
ก็สามารถที่จะเข้าไปที่เพจอะไรต่างๆประชาสัมพันธ์ได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ ก็ Facebook โยอินดี้คัทกำแพงเพชรค่ะ ไอ จี โยอินดี้คัทเฉยๆ แล้วก็ TikTok ด้วยค่ะ
อืม ค่ะ เปรมล่ะคะ พัฒนาตัวเองยังไงต่อไป
ก็คงจะไปเออหลังจากนี้ก็เดี๋ยวไปเรียนต่อให้ครบหลักสูตรที่ตัวเองเรียนค้างไว้ก่อนค่ะ
อืม
แล้วก็
อืม
พัฒนาตัวเองขึ้นไปก็อยู่ที่ร้านกับอาช่วยอาเหมือนเดิม แต่ถ้าเรื่องเปิดร้านก็น่าจะอีกสักพักหนึ่งรอให้ตัวเองแบบว่าเก่งเหมือนพี่ๆสองคนนี้ก่อน
อืม <laughs>
<laughs> ใช่ค่ะ
ค่ะ ต๊อบล่ะคะ
ของผมน่าจะไปเมืองท่องเที่ยวต่อครับ
อืม
น่าจะไปทางภาคใต้ภูเก็ตครับ
ค่ะ
อาจจะไปสื่อความเป็นไทยไปเรียนรู้ประสบการณ์จากต่างชาติทั่วโลกที่มาเที่ยวประเทศ
อืม
แล้วก็สื่องานของเราขายงาน ฟังประสบการณ์จากพวกเขาเรียนรู้จากพวกเขาอีกครับ
อืม อืม อยากไปทำงานหรืออยากไปเปิดร้านเอง
จะไปเปิดร้านครับ
ไปเปิดร้านเอง ขยายไปที่เมืองท่องเที่ยวใหญ่ๆ
ใช่ครับ
อย่างภูเก็ต อยากจะบอกหรือให้กำลังใจน้องๆคนรุ่นใหม่ยังไงบ้าง
ก็มันเก็บผลลัพธ์ครับ ฝึกไปเรื่อยๆเลย ฝึกไปเรื่อยๆ การความพ่ายแพ้มันก็ส่วนหนึ่งของความสำเร็จ ฝึกไปเรื่อยๆ ห้ามท้อเด็ดขาด ใช่ครับ
ค่ะ
ช่างที่เก่งที่สุดในโลกไม่มีครับ แต่ช่างที่เข้าใจลูกค้านั่นแหละคือช่างที่เก่ง
อืม ที่สุด
ที่สุด
ค่ะ อยากจะขอบคุณใครที่ทำให้เราได้ก้าวไปสู่เส้นทางการประกวดในครั้งนี้บ้าง เชิญได้เลยค่ะ
ขอบคุณพี่ตือครับ ขอบคุณพี่ตือ Barber Brain ขอบคุณพี่ตั้มแชร์แชร์ ขอบคุณแม่ ขอบคุณยาย ขอบคุณตัวเองด้วยครับ
ขอบคุณพี่ตือนะคะ ขอบคุณบางยี
อืม
ขอบคุณช่างเฟิร์นค่ะ ที่เป็นโค้ชให้เราในวันนั้น
อืม ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณแฟนนะคะ ที่ช่วย train ในเรื่องของการเซ็ตผม
นะ แฟนเป็นช่างผมเหมือนกัน
<laughs> ใช่ค่ะ
นอกจากจะให้กำลังใจกันแล้วเนี่ยติวกันด้วย
ติวเข้มเลยค่ะ
ที่สุดติวเข้มเลยที่สุดเลย น้องเปรมมีใครอยากขอบคุณเพิ่ม
เหมือน เหมือนกันเลยค่ะขอบคุณพี่ตือบาร์เบอร์เบนค่ะขอบคุณโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานคร
อืม ค่ะ
อาทรสังขวัฒนะ ขอบคุณคุณครูที่ สอนด้วยแล้วก็ขอบคุณกำลังใจที่บ้านคุณอาพ่อกับแม่ขอบคุณตัวเองที่ ตั้งใจแล้วก็มั่นใจว่าตัวเองทำได้แล้วมันก็ทำได้จริง
ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีแล้วก็ชื่นชมในความสำเร็จ แล้วก็จะคอยติดตามผลงานและการเติบโตอย่างยิ่งใหญ่ในแต่ละเส้นทางของน้องๆต่อไปในอนาคตด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ๆค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ รายการของคนไทย รายการที่ห่วงใยคุณ สำหรับวันนี้แชมป์ผมระดับเอเชียทั้งสามท่านและดิฉันลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ